คุณเคยสังเกตไหมคะว่า ในโลกนี้จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีชีวิตที่ราบรื่น ประสบความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาดูเหมือนจะมีพลังงานเหลือเฟือ ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เราอาจจะคิดว่าพวกเขาโชคดี แต่ในความเป็นจริงก็คือ พวกเขามีความสามารถในการปกป้องบางสิ่งในชีวิตเอาไว้ และเขาทำมันได้อย่างดีเยี่ยมต่างหากล่ะคะ ในชีวิตของคนเรา เรามักจะถูกสอนให้แบ่งปัน และการให้ก็เป็นเรื่องที่ดีงามค่ะ แต่คุณอย่าลืมนะคะ ว่าบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้กับทุกคน มันมีสมบัติล้ำค่า3สิ่ง ที่คนฉลาดแล้วก็คนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เขาจะไม่มีทางยอมแบ่งปันให้ใครเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญ เขาจะไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาขโมยมันไปจากชีวิตของเขาได้เป็นอันขาด เพราะพวกเขาเข้าใจว่าสมบัติทั้ง3สิ่งต่อไปนี้ มันคือเชื้อเพลิงหลักที่จะขับเคลื่อนความสำเร็จและความสุขมาสู่ชีวิตของพวกเขานั่นเอง และแน่นอนค่ะ วันนี้ครูเก๋จะมาเปิดเผย3สมบัติล้ำค่า ที่คนฉลาดทุกคนเขาปกป้องเอาไว้เหนือสิ่งอื่นใด และเมื่อคุณเข้าใจหลักการเหล่านี้ คุณจะสามารถสร้างเกราะป้องกันให้กับชีวิตของคุณ และก็ก้าวไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างมั่นคง ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาค้นพบความลับนี้ไปพร้อมกันนะคะ สมบัติล้ำค่าข้อที่1 พลังงานทางจิตใจค่ะ สมบัติข้อที่เราจะต้องปกป้องไว้ ไม่ให้ใครมาแบ่งปันหรือไม่ให้ใครมาขโมยไป มันเป็นเรื่องของพลังงานทางจิตใจ คนทั่วไปเขามักจะให้ความสำคัญกับเวลาหรือว่าเงิน แต่คนฉลาดเขาจะรู้ว่า พลังงานทางจิตใจคือทรัพยากรที่หายาก และก็มีคุณค่ามากที่สุด เพราะมันคือแหล่งเชื้อเพลิงในการตัดสินใจที่ดี การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆค่ะ คนฉลาดเขาจะปกป้องพลังงานทางจิตใจของตัวเองด้วย3วิธีหลักๆ วิธีแรก พวกเขาตัดขาดจากความสัมพันธ์ที่ดูดพลังงาน คนไม่ฉลาดจะพยายามทำดีกับทุกคน แล้วก็ทนอยู่กับคนโน้นคนนี้ ทั้งๆที่บางคนชอบบ่น ชอบวิพากษ์วิจารณ์ ชอบนินทา หรือว่าชอบจะสร้างดราม่าอยู่เสมอ แต่คนฉลาดจะรู้ว่าการสนทนา 5 นาทีกับคนเหล่านี้ สามารถดูดพลังงานของพวกเขาไปทั้งวัน พวกเขาจึงกล้าที่จะตั้งขอบเขตชัดเจน แล้วก็จะถอยห่างออกมาอย่างเด็ดขาด เพราะพวกเขาเลือกที่จะลงทุนกับพลังงานทางจิตใจ เพื่อไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ไม่ใช่การซ่อมแซมความรู้สึกของคนอื่นนะคะ ข้อที่ 2 พวกเขาไม่คิดมากในเรื่องที่ไม่สำคัญ คุณลองนึกภาพตามนะคะ การที่คุณจะต้องมานั่งคิดวกวนเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเมื่อวาน หรือว่ากังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในวันพรุ่งนี้ มันคือการใช้พลังงานสมองไปอย่างสิ้นเปลืองที่สุด คนฉลาดเขาจะฝึกฝนการใช้กฎ 5 นาที คือถ้าเจอปัญหานั้น และปัญหาสามารถแก้ได้ภายใน 5 นาทีแล้วก็ เรื่องนั้นจะไม่สำคัญในอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะ พวกเขาก็จะจัดการมันแล้วก็ปล่อยมันไป พวกเขารู้ว่าพลังงานทางจิตใจมันมีข้อจำกัด และพวกเขาก็จะใช้มันเพื่อโฟกัสในสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น และข้อที่ 3 พวกเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความเงียบ คนฉลาดเขาจะหาเวลาที่จะได้อยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆ พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อให้หลีกหนีจากผู้คน แต่เขาทำเพื่อให้สมองได้พัก ได้ประมวลผลข้อมูล ได้เติมพลัง พวกเขาเข้าใจว่าความคิดที่ดีที่สุด มันมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สมองได้หยุดนิ่งค่ะ การปกป้องเวลาแห่งความเงียบนี้ล่ะค่ะ มันคือการชาร์จแบตเตอรี่ทางปัญญาที่ทรงพลังที่สุด จบไปแล้วนะคะ สมบัติล้ำค่าข้อแรก สมบัติล้ำค่าข้อที่ 2 ความชัดเจนในเป้าหมายค่ะ สมบัติข้อนี้คนฉลาดจะไม่ยอมแบ่งให้ใครมาสั่นคลอน เขามีความชัดเจนในชีวิตมากๆ ในยุคที่เราถูกลายล้อมไปด้วยกระแสสังคม แล้วก็ความสำเร็จที่วูบวาบ โดยเฉพาะยิ่งมีโซเชียลมีเดีย เรามักจะหลงทาง แล้วก็วิ่งตามในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี จนบางครั้งเราก็ลืมไปว่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง คนฉลาดเขาจะปกป้องความชัดเจนในเป้าหมายด้วย 3 แนวคิดต่อไปนี้ค่ะ แนวคิดแรก พวกเขาจะไม่วิ่งตามคนอื่น คนไม่ฉลาดจะเปลี่ยนเป้าหมายบ่อยๆตามเทรนด์หรือตามความสำเร็จของเพื่อนร่วมงาน แต่คนฉลาดเขาจะรู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงของตัวเขาเอง พวกเขาจะสร้างเข็มทิศชีวิตขึ้นมายังไงที่มันจะชัดเจน และเขาก็จะยึดมั่นในวินัย ยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเองอย่างแน่วแน่ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม พวกเขาเข้าใจว่าการไล่ตามกระแสจะทำให้คุณดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่น่านิยม และที่สำคัญนะคะ เส้นทางของตัวคุณเองก็จะดูสั่นคลอน มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่ใช่ผู้นำเลยล่ะค่ะ ข้อที่ 2 พวกเขาปฏิเสธโอกาสที่ดี ที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย อะไรก็ตามที่เป็นโอกาสก็ตาม แต่มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของเขา เขาปฏิเสธค่ะ คนฉลาดไม่ได้เป็นคนที่ปฏิเสธโอกาสทั้งหมดนะคะ แต่พวกเขาปฏิเสธโอกาสที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย พวกเขารู้ว่าการตอบรับทุกงาน หรือการตอบรับทุกคำเชิญทุกครั้ง คือการทำให้จุดโฟกัสของพวกเขาลดลง พวกเขาจะกล้าพูดคำว่าไม่ กับสิ่งที่ดูเหมือนจะทำเงินได้ แต่สุดท้ายจะทำให้พวกเขาเสียเวลาในการทำสิ่งที่สำคัญกว่าค่ะ ข้อที่ 3 พวกเขาไม่เปิดเผยแผนการใหญ่ก่อนเวลาอันควร นี่คือความลับทางจิตวิทยาที่สำคัญที่สุด งานวิจัยพบว่าเมื่อเราพูดถึงเป้าหมายหรือว่าแผนการใหญ่ๆออกไปก่อน ก่อนที่เราจะลงมือทำ สมองของเราจะรู้สึกว่าเราได้บรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว มันจะทำให้เรามีแรงจูงใจในการลงมือทำลดลง คนฉลาดก็เลยเลือกที่จะทำงานอย่างเงียบๆ สร้างผลลัพธ์อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ปล่อยให้ความสำเร็จของเขาเป็นตัวพูดแทนค่ะ สมบัติล้ำค่าข้อที่ 2 ก็จบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูสมบัติล้ำค่าอันที่ 3 นั่นคือเรื่องของเวลาเพื่อการเติบโต สมบัติล้ำค่าข้อสุดท้ายที่คนฉลาดจะไม่มีวันแบ่งปันให้ใครมาขโมยไปได้ นั่นก็คือเวลาที่เขาจะใช้มันเพื่อการพัฒนาตนเอง เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันนะคะ แต่สิ่งที่แบ่งแยกคนธรรมดาออกจากคนที่ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะเลือกสละเวลาส่วนหนึ่งในแต่ละวัน เพื่อลงทุนในการพัฒนาตนเอง ลงทุนในอนาคตของตัวเขาเองอย่างมีวินัยค่ะ คนฉลาดเขาจะปกป้องเวลาเพื่อที่เขาจะเติบโตด้วย 3 หลักการต่อไปนี้ ข้อที่ 1 พวกเขาจัดการเวลาที่ไร้ประสิทธิภาพ คนไม่ฉลาดจะใช้เวลาหลังเลิกงานไปกับการดูโทรทัศน์อย่างไร้จุดหมาย การไถฟีดโซเชียลมีเดียอย่างไร้สติ หรือการทำกิจกรรมที่ไม่สร้างคุณค่าอะไรเลย แต่คนฉลาดเขาจะมองเห็นว่าเวลานี้แหละคือนาทีทอง พวกเขาจะเปลี่ยนการเดินทางในการฟังพอดแคสต์เพื่อที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เปลี่ยนการรอคิวในการอ่านหนังสือให้เป็นการใช้เวลาในการเรียนรู้ พวกเขาจะสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างมหาศาลภายใน1ปี แล้วคุณล่ะคะ ถ้าสมมุติที่บ้านกับที่ทำงานของคุณอยู่ไกล หากคุณเดินทางด้วยการขับรถของคุณไปเอง อย่าลืมที่จะให้ในรถยนต์ของคุณเป็นการเปิดฟังพอดแคสต์มากกว่าที่จะฟังข่าวดราม่า ฟังเพลงอกหักที่จะทำให้คุณซึมเศร้านะคะ หรือถ้าเกิดว่าที่ทำงานของคุณไม่ได้เดินทางโดยการขับรถไปเอง หากคุณจะต้องเดินทางโดยรถโดยสารประจำทาง รถไฟฟ้า คุณก็เลือกที่จะเสพสื่อในมือถือของคุณ เพื่อเลือกที่จะเสพในเรื่องราวดีๆ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้คุณแตกต่างจากคนทั่วไป และคุณจะกลายเป็นคน 1% ที่ประสบความสำเร็จ ข้อที่ 2 พวกเขาสร้างกำแพงกั้นระหว่างงานกับการเรียนรู้ คนฉลาดเขาจะรู้ว่าการทำงานที่สร้างรายได้ในวันนี้ กับการเรียนรู้ที่จะสร้างรายได้ในอนาคต มันคือคนละเรื่องกันเลยนะคะ พวกเขาจะจัดตารางเวลาอย่างชัดเจนว่า ชั่วโมงนี้คือการทำงาน ชั่วโมงนี้คือการเรียนรู้ และพวกเขาจะไม่ยอมให้งานเร่งด่วนในวันนี้ มาทำลายเวลาในการพัฒนาทักษะสำหรับวันพรุ่งนี้เป็นอันขาด ข้อที่ 3 พวกเขาใช้เวลาอยู่กับคนที่ฉลาดกว่า คนฉลาดรู้ดีว่าวิธีที่เร็วที่สุดในการเติบโต นั่นก็คือการล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่า มีวิธีคิดที่เหนือกว่า พวกเขาไม่ได้ใช้เวลาไปกับการแข่งขันกับเพื่อนร่วมงาน แต่เขาจะใช้เวลาไปกับการเรียนรู้ จากผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก พวกเขาเต็มใจที่จะลงทุนทั้งเงิน เวลา เพื่อที่จะเข้าถึงคนเหล่านั้นค่ะ เพราะพวกเขาเข้าใจว่าการได้ฟังความคิดของคนฉลาดเพียง1ชั่วโมง อาจจะมีค่ามากกว่าการทำงานหนักคนเดียวถึง1ปีเลยนะคะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า อำนาจในการที่คุณปกป้องสมบัติล้ำค่าทั้ง3อย่างของคุณนี้ มันคุ้มค่ามากๆ ทั้งหมด3ข้อคือ3สมบัติล้ำค่า ที่คนฉลาดจะไม่มีวันแบ่งปันให้ใครเป็นอันขาด ทบทวนให้อีกรอบค่ะ ข้อที่1 พลังงานทางจิตใจ ปกป้องมันไว้จากการดูดพลังงานที่ไม่จำเป็น ข้อที่2 ความชัดเจนในเป้าหมาย ปกป้องมันจากการถูกกระแสสังคมชักจูงไปนะคะ และข้อที่ 3 เวลาเพื่อการเติบโต ปกป้องมันจากการถูกทำลายด้วยกิจกรรมที่ไร้สาระ จำไว้เสมอนะคะว่า การเป็นคนฉลาดเขาไม่ได้วัดกันที่ IQ เพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากการที่คุณสามารถบริหารชีวิตของตัวคุณเองได้ดีแค่ไหน เมื่อคุณปกป้องสมบัติล้ำค่าทั้ง3อย่างนี้ได้อย่างเคร่งครัด คุณก็จะพบว่าคุณมีพลังงานมากขึ้น คุณมีสมาธิมากขึ้น และคุณก็มีผลลัพธ์ที่เหนือกว่าใครๆในทุกๆด้านของชีวิต ครูเก๋ขอให้ทุกคนนำแนวคิดเหล่านี้ไปปฏิบัติ และขอให้คุณปกป้องสมบัติล้ำค่าของตัวคุณเองอย่างชาญฉลาดนะคะ และอย่าลืมว่าหากคุณได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว คุณลองตอบคำถามในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ ว่าในสมบัติล้ำค่าทั้ง3อย่างนี้ คุณคิดว่าสมบัติข้อไหนที่คุณกำลังปล่อยให้คนอื่นเข้ามาขโมยไปจากชีวิตของคุณมากที่สุด และคุณจะเริ่มตั้งกำแพงเพื่อจะปกป้องสมบัติข้อนั้นยังไงล่ะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้เลยค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ